ภาระจำยอมกับทางจำเป็นต่างกันยังไงหรือเหมือนกันยังไง ไปพบคำตอบในคลิปนี้กันค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับโบลิ่งจาก vinvestor อีกแล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารเรื่องอสังหาริมทรัพย์ค่ะ ภาระจำยอมนะคะ กับทางจำเป็นมีความแตกต่างกันอย่างไร เราไปดูที่ภาระจำยอมก่อนเลยนะคะ โบอธิบายง่ายๆแบบภาษาไม่ต้องกฎหมายอะไรกันเยอะนะคะ เมื่อเวลาที่เราใช้ถนนเส้นนี้นะคะเป็นทางเข้าออก สมมุติว่าเราเป็นเจ้าของที่ดินแปลงด้านใน และใช้ถนนเส้นนี้เป็นทางเข้าออก มาเป็นระยะเวลาเลย สิบ ปีแล้วนะคะ ถนนเส้นนี้จะตกเป็นภาระจำยอมของที่ดินแปลงนี้ทันที ทันทีแบบอัตโนมัติเลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องไปจดทะเบียนนิติกรรมอะไรที่สำนักงานที่ดินเลยนะคะ อันนี้คือเคสแรกของการเป็นภาระจำยอมค่ะกรณีที่สองค่ะ กรณีที่สองเนี่ยจะเกิดจากการตกลงกันนะคะ ระหว่างเจ้าของที่ดินที่เป็นถนนนะ ก็เรียกง่ายๆว่าตรงเนี้ยคือเรียกว่าภารยทรัพย์ ภารยทรัพย์คือเหมือนแบบทรัพย์ที่ตกเป็นภาระอะนะคะ ต้องจำยอมให้เขาใช้เข้าออกนะคะ ส่วนเจ้าของที่ดินอีกแปลงหนึ่งที่เป็นเจ้าของที่ที่จะใช้ไอ้ภารยทรัพย์เนี่ยเข้าออกเนี่ยสองฝ่ายตกลงกันนะคะ ว่าขอใช้ถนนของเธอในการเข้าออก โดยฉันมีค่าตอบแทนให้ หรือจะไม่มีค่าตอบแทนก็ได้นะคะ อันนี้ขึ้นกับทั้งสองฝ่ายตกลงกันเลย ถ้าเป็นกรณีนี้นะคะ ทั้งสองฝ่ายเนี่ยจะเอาโฉนดของตัวเองนะคะ ไปจดทะเบียนนิติกรรมที่สำนักงานที่ดิน ว่าโฉนดแปลงเนี้ย เป็นภาระจำยอมนะคะ ในทางเข้าออกหรือสาธารณูปโภคอะไรก็แล้วแต่ตกลงกันนะคะ ให้เจ้าของที่ดินโฉนดแปลงนี้นะคะ ซึ่งจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย การจดภาระจำยอมเนี่ยจะติดตัวอสังหาริมทรัพย์นะคะ จะไม่ได้ติดตัวบุคคล พูดง่ายๆคือ ถึงแม้เจ้าของที่ดินสองแปลงนี้จะเปลี่ยนไป เช่น สองคนนี้เสียชีวิตไปแล้วแล้วยกมรดกนะคะ ให้ลูกให้หลานให้เหลนหรือให้ใครก็ตาม หรือขายที่ดินแปลงนั้นต่อผู้ซื้อก็ตามเนี่ย ภาระจำยอมก็ยังติดตัวอสังหาริมทรัพย์ไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนค่ะ ไม่ใช่ว่าเปลี่ยนกรรมสิทธิ์เจ้าของแล้วภาระจำยอมหายไปไม่ใช่นะคะ ติดกับตัวอสังหาริมทรัพย์ไม่ได้ติดกับตัวบุคคลค่ะ ส่วนทางจำเป็นคืออะไรชื่อก็บอกอยู่แล้วนะคะว่าจำเป็นนะ ง่ายๆค่ะ มันจะเกิดกับที่ดินตาบอด คำว่าที่ดินตาบอดก็คือที่ดินที่มันหาทางเข้าออกที่เป็นสาธารณะไม่ได้ แต่ตามกฎหมายนะคะที่ดินทุกแปลงจะต้องมีทางเข้าออกค่ะดังนั้นเจ้าของที่ดินตาบอดเนี่ยนะคะสามารถที่จะเรียกร้องหรือว่าฟ้องต่อศาลนะคะเพื่อขอทางจำเป็นในการให้ฉันเนี่ยเข้าไปใช้ประโยชน์ในที่ดินตาบอดของฉันได้ให้มันหายบอดนะคะแต่จะสามารถขอได้เท่าที่จำเป็นเท่านั้นคำว่าเท่าที่จำเป็นคืออะไรก็คือแค่เดินเข้าไปได้หรือแค่ขับรถเข้าไปได้จะมาขอแบบหรูหราหมาเห่าแบบว่ารถสวนได้หกเมตรแปดเมตรอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะเพราะทางจำเป็นเนี่ยจะต้องกระทบต่อ ความเดือดร้อนนะคะของที่ดินข้างเคียงเนี่ยให้น้อยที่สุดนะคะและเจ้าของที่ดินตาบอดยังจะต้องจ่ายค่าตอบแทนนะคะเพื่อใช้ทางจำเป็นเนี่ยให้กับเจ้าของที่ดินที่เป็นภารยทรัพย์ด้วยนะคะเป็นไงบ้างคะเพื่อนๆพอที่จะเข้าใจความหมายของที่ดินภาระจำยอมและทางจำเป็นแล้วใช่ไหมคะก็เหมือนเดิมนะคะถ้าใครอยากฟังความรู้เรื่องอสังหาริมทรัพย์ดีๆแบบนี้นะคะติดตาม vinvestor ได้ทุกช่องทางเลยค่ะทั้ง Facebook YouTube แล้วก็ ไลน์ Official ของ BowlingVinvestor ด้วยนะคะพบกับโบคลิปหน้านะคะกับความรู้เรื่องอสังหาริมทรัพย์ดีๆค่ะคิดถึงบ้านคิดถึง BowlingVinvestor นะคะสวัสดีค่ะ